มาดูซิว่าวันนี้มีใครจะเดินทางไปกับเราด้วย <laughs> ออสติน Come here. ออสติน ออสติน <laughs> ออสตินจะนั่งหลังหรือว่าจะขับ ออสติน ออสติน นั่งหลังบ่ <laughs> ออสติน ออสตินเริ่มไม่แน่ใจ <laughs> วันนี้สุดหล่อจะไปเที่ยวไหนครับ เที่ยวไหนลูก ไปไหนวันนี้ ไปไหนจะไปไหนวันนี้ วันนี้ออสตินจะขับเองฮะ วันนี้ออสตินจะขับเอง นี่ ผู้มากด้วยความสามารถ <laughs> Oh my god <laughs> ออสติน จะไปไหนวันนี้ ไปเที่ยวไหนครับ ออสติน Come here. Come here. ออสติน ฮัลโหล มานี่ จะขับไหมขับ จะขับหรือจะซ้อน ขับไหม ขับเป็นไหม ขับไหม ขับเป็นไหม ขับรถอ่ะ